ใครรู้ว่าคือต้นอะไร เม้นบอกผมหน่อยนะครับ อันนี้ต้นนี้สวยนะ เคยเห็นตั้งแต่สมัยโบราณ ตั้งแต่ตอนเป็นเด็กแล้วนะครับ ผักหวานป่ากลับบ้านนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บก่อน เอาได้ไหมเนี่ย สูงมาก สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับ ผมรันครับ แล้วก็เปตองนะครับผม รันวิถีพาสุขนะครับ วันนี้เรามาขออนุญาตเดินเป็นไฮกิ้งเดินวอล์ก 1 วันนะครับ เป็นคลิปนี้เป็นพาเข้าป่าหน่อยนะครับ หลังจากหลายๆ คลิปเราพาไปทำบุญไหว้พระมาแล้วนะครับ คลิปนี้ขออนุญาตพาทุกคนมาเข้าป่าหน่อยนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เขาไม้แก้วนะครับ แล้วก็เรากำลังเดินเทรลเนาะ น่าจะเป็นเดินเทรลไฮกิ้งนะครับผม รอบเขา แต่ทีเนี้ยวัตถุประสงค์ของวันนี้นะครับ เราก็จะพาทุกคนมารู้ว่าเราเดินมาเราเจออะไรบ้าง เดี๋ยวถ้าเกิดเราเจออะไร เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะครับ สวัสดีครับ อีกต้นหนึ่งที่เราเดินมาแล้วเจอนะครับ ทุกคน ใครรู้ว่าคือต้นอะไร เม้นบอกผมหน่อยนะครับ อันนี้ต้นนี้สวยนะ เคยเห็นตั้งแต่สมัยโบราณ ตั้งแต่ตอนเป็นเด็กแล้วนะครับ ไม่รู้ โชค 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 โอ้ ตกใจ ไม่ เป็นงูเขียวปากจิ้งเหลน งูเขียวปากจิ้งจก แต่ว่ามันมีกลิ่นนี่ มานี่มา มาเลยเราอะ มา ไป โชคดี โชคดี โชค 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 นี่ครับทุกคน เราได้ผักหวานป่ากลับบ้านนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บก่อน นี่นะครับ ต้นแล้วก็นี่ยอดเราได้มาแล้ว เดี๋ยวเราไปเก็บเอาแต่ยอดอ่อนๆ เพราะว่าเมื่อกี้เราดึงลงมาแล้วเราต้องเก็บเอานะครับ อุ๊ย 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 ได้แล้วนี่ เอาแล้วนะครับ ทุกคน ตอนนี้เราก็เดินลงจากเขาแล้ว เราใช้เวลาในการเดินก็ 2 ชั่วโมงนะครับ ทุกคน แล้วก็ระยะทางก็ประมาณ 7 กิโลกว่าๆ นะครับ แต่เราเดินออกไปถึงรถก็ประมาณ 8 กิโลนะครับผม ในระยะทางที่ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นเนาะ เจอทั้งงูนะครับ แล้วก็เจอทั้งกิ้งก่านะครับ แล้วก็มีเจอเพื่อนด้วยนะครับ มีคนไปเดินออกกำลังกายเช่นเดียวกัน แล้วก็ได้ผักหวานป่ามาด้วยนะครับผม นี่แล้วก็จะได้ไปทำกับข้าวสักนิดหน่อยก็ยังดีนะครับผม แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ช่องลานวิถีพาสุขด้วยนะครับ แล้วหวังว่าเราจะได้เจอกันในคลิปถัดๆ ไปนะครับ สำหรับใครที่อยากจะมาเดินเขาก็เมนใต้คลิปแล้วมาร่วมกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ